สวัสดีครับ ผมช่างนิวจากอู่ DO.D.D.GARAGE นะครับ วันนี้จะพามาถอด พัดลมหน้าเครื่องกัน มีลูกค้าเขาขอให้ทำคลิปให้ อันดับแรกคือเราต้องถอดกรองอากาศก่อน เราจะไปเริ่มถอดกันก่อนเลยนะครับ คืออันดับแรกเราต้องถอดกรองอากาศออก ปลดตัวล็อก ตัว MAP sensor แล้วบีบดึงออก ดึงท่อ อากาศ ดึงท่อหายใจ เสร็จแล้ว ให้เราขันน็อต ตัว ให้เราขันน็อตเข็มขัดรัดท่อ ใช้ไขควงแบนหรือไขควงแฉกยาวๆหน่อยก็ได้ครับขัน เราหลังจากเราที่เราขันให้พอมันหลวมแล้วนะครับ ไม่ต้องขันให้มันสุดมากนะ พอขันเสร็จแล้วปั๊บเราดึงดูครับอันนี้คือหลุดแล้ว เสร็จแล้วให้เรามางัด ตัว ท่อแล้วก็ ปกติมันจะมี ลูกยางล็อกตรงนี้ด้วยให้เราแทงด้านล่างแล้วก็งัดขึ้นนะครับ แต่นี้ของเขาหักมาอยู่แล้ว เวลาเราถอดกรองอากาศ ให้ดึงทีละด้านนะครับ ก่อนซ้ายขวาทีหนึ่งแล้วมันจะหลุดง่ายๆ แบบนี้ หลังจากที่เราถอดกรองอากาศเสร็จปั๊บ ให้เรามาถอดสายไฟ ชุดสายไฟก่อนนะ ก็คือโดยปกติมันจะเสียบ สนิทแบบนี้ให้เราค่อยๆดึงหรือว่าใช้ไขควงแบนอะงัดตามร่องมันออก ส่วน resistor มันจะมีตัวขาล็อกที่ติดอยู่กับตัวโครงพัดลม ให้เราบีบแล้วดึงออกแบบนี้นะครับ เข้ามา ใกล้ๆ resistor จะเป็นตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีขาให้บีบ บีบดึงตะแคงออกแล้วก็ยก แล้วมันก็จะมี ให้เราบีบกิ๊บให้เราบีบอีกทีหนึ่งบีบและดึงออก มันจะง่ายกว่า หลังจากนั้นเรามาปลดมอเตอร์พัดลม ถ้าเป็นรถที่ยังไม่เคยถอดพัดลมอ่ะมันจะมีกิ๊บสีแดงๆเหมือนตัวเนี้ย อยู่ครับ ให้เราดันขึ้นแล้วก็กดเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยเขาไม่มีมาแล้ว เราก็สามารถบีบและดึงออกได้เลยแต่ว่ามันจะออกค่อนข้างยากนิดนึง เราต้องโยกซ้ายโยกขวาด้วยครับ อย่างเงี้ยออกแล้ว แล้วเรามาพาดเก็บไว้แถวๆนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมจะถอดเปลี่ยนโดยที่ ไม่ถอดท่อน้ำนะ จะไม่ถอดท่อน้ำ เรางัด แผ่นกิ๊บตัวนี้ขึ้น แล้วดึงโครงถอย จะมีสองฝั่ง เสร็จแล้วให้เราดึงขึ้นครับค่อยๆดึงนะ แล้วตะแคงพัดลมลง ฝั่งหนึ่ง แต่ให้ระวัง โครงพัดลมอ่ะโดนแผงหม้อน้ำด้วย ตะแคงลงแบบนี้ครับ แล้วค่อยๆดึงขึ้น เราต้องค่อยๆขยับซ้ายขยับขวาทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ดูสายไฟข้างๆนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือได้พัดลม มาทั้งตัว อันดับต่อไปเราจะมาถอดเปลี่ยนมอเตอร์กันกับ resistor แต่ตัว resistor เราถอดแล้ว ตามมาทางนี้ครับ น็อต พัดลมมันจะเป็นเกลียวซ้ายนะครับถ้าเราขันเข้ามันจะเป็นออกถ้าเราขันออกมันจะเป็นเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขันเข้าครับเพื่อให้มันออก น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์8นะครับ ส่วนข้างหลังจะเป็นหัวจีบ3ตัวจะเป็น T20 ครับ ขอโทษทีจะเป็น T25 ครับ ขันออกทั้ง3ตัวเลย หลังจากที่เราขันออกก็จะได้ตัวหน้าตาตัวมอเตอร์ครับ เราก็ใส่มอเตอร์ใหม่เข้าไปแทนที่
ลองเอามอเตอร์นี่
ไขให้แน่นด้วยนะครับระวังมัน หลุดเวลาพัดลมมันทำงานครับ นี่เราก็จะมาใส่ไฟพัดลมนะครับ ใบพัดลมมันจะมีร่องบากอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราใส่ไม่ตรงร่องบากไงใบพัดลมมันก็จะไม่ลงล็อกครับ แค่อย่างเงี้ยก็คือจะลงล็อกเขา อันนี้ขันแค่ตึงๆมือพอนะครับ แล้วเราก็มาใส่ resistor วิธีเรา resistor เราสามารถใส่ได้เลยนะ เวลาเราใส่ ก็คือเสียบเข้าไป ตรงๆก่อนแล้วตะแคงหน่อยนึง แล้วกด แค่นี้มันก็ล็อกแล้วครับ นี้เราก็จะไปใส่ตัวโครงพัดลมกลับไปที่รถกันนะครับ เราจะใส่โดยวิธีเอา resistor ลงก่อน เวลาใส่ระวังแผงหม้อน้ำด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้ใส่ง่ายๆ ถอดท่อหม้อน้ำจะง่ายกว่าสำหรับ คนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะแต่ว่าต้องเตรียมน้ำยาหม้อน้ำไว้สักประมาณขวดหรือ2ขวด พอเรา หย่อนพัดลมเสร็จแล้วก็ค่อยๆกลับเขานะครับ แล้วก็ค่อยดึงเขาขึ้นมาอีกทีนึง เวลาเสียบก็คือเสียบให้เดือยมันลงร่องตรงข้างล่างนะครับมันจะมีเดือยที่เป็นขาอยู่ พอเราเสียบเดือยลงร่องเสร็จแล้วให้เรา ดูเดือยด้านบนนะครับ กดให้มันล็อกทั้งสองฝั่ง อันนี้คือล็อกเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะไปใส่ปลั๊ก เวลาเปลี่ยน มอเตอร์ใหม่อ่ะปลั๊กสองตัวนี้จะเสียบยากมาก เวลาก่อนเราเสียบอ่ะใช้โซแนกฉีดครับ ฉีดเสร็จแล้ว เราลองดึงพอฉีดเสร็จเสียบปลั๊กเสร็จลองดึงที่ตัวสายไฟดูว่า ถ้าปลั๊กมันไม่ถอยก็แสดงว่าเสียบสุด แต่ถ้าปลั๊กมันยังถอยอยู่ต้องเสียบจนกว่ามันจะไม่ถอยนะครับ แต่ถ้าเสียบสุดแล้วมันยังถอยอยู่ ให้ดูกิ๊บ ล็อกพวกนี้ครับว่ามันหักมันแตกไหม ถ้ามันหักมันแตกให้ใช้ cable tie ร้อย เข้าไปในรูนี้ร้อยกลับมาแล้วก็ดึงรับ อีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันหลวมมันถอยได้เดี๋ยว ไฟมันเดินไม่สะดวกมันจะช็อตมันจะละลายได้ครับ ฉีดเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลามันโดนความร้อนมันก็จะระเหยออก ปลั๊กไม่ต้องกลัวเสียบผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลั๊กตายตัว มันจะไม่เหมือนกัน มันจะเสียบแทนที่กันไม่ได้อยู่แล้วครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือดึงออกไม่ได้เห็นไหมครับ ไหนก็ดึงออกไม่ได้แล้วเราก็มาไล่เก็บสาย ที่เราแกะไว้เมื่อกี้นี้ อันนี้ก็คือเป็นการใส่พัดลมเสร็จแล้วทีนี้เรามาใส่หม้อกรองอากาศ เวลาเราใส่หม้อกรองอากาศให้เราใส่แบบนี้นะครับ ตะแคงเข้านะ เพราะว่าถ้าไม่ตะแคงเข้ามันจะโดนไอ้สีเหลืองๆเนี่ยหักบ่อยมาก พอตะแคงเข้าพอรู้สึกเราได้ลูกปั๊บเราก็กดลงเลยครับ แล้วก็ดันเข้า ดันท่อกรอง ท่อร่วมไอดี ท่อยางเข้านะครับ ทั้งหมด แล้วที่สำคัญอย่าลืมเสียบปลั๊ก MAP sensor ครับเดี๋ยวไฟจะโชว์ เวลาสตาร์ท เราก็มาขัน ตัวเข็มขัดรัด ท่ออากาศ เราจะใช้ไขควงแบตหรือไขควงแฉกก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวก หลังจากที่เราใส่เสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เราไปสตาร์ทเครื่อง แล้วลองดูพัดลมว่าพัดลมมันทำงาน ไหม เปิดแอร์ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์แล้วนะครับ ก็คือพัดลมหน้าเครื่อง ทำงานปกติ ดูจาก ตัวใย ถุงมือผมที่ติดอยู่กับตัว กรอบหม้อน้ำมันปลิวอยู่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ในการเปลี่ยนพัดลมหน้าเครื่องพร้อม รีจิสเตอร์ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องผมได้ทาง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ